แต่มันไม่มาเก่า
ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูช่างสิงห์ครับ ช่างสิงห์นี่มารื้อข้างหน้าแล้ว อันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับผม ขั้นตอนสุดท้ายนี่จบปุ๊บนี้ประกอบเลยใช่ไหม
ครับ
ก็ ชิ้นเล็กชิ้นน้อยนี่ พ่นสีเรียบร้อยนะเมื่อก่อนว่าสีน้ำเงินนะพอไปไปมามากลายมาเป็นสีดำจ้อย เปลี่ยนใจไวจริงๆเลย นี่คือ ตรงนี้มันขึ้นสนิมเนาะ มันขึ้นสนิมก็เลยเช็ดก็ เอาสีมาพ่นเลย นี่ครับ มันเป็นสนิมเนี่ย เพื่อ คนซื้อไปจะได้ใช้แบบ นานๆเนี่ย เวลาพ่นไปมันก็หายสนิมเนาะ และสนิมมันก็จะไม่ขึ้นไม่เกาะแล้วก็ปิดแค่ตรงนี้ไว้ เหลือข้างหน้าเนี่ยครับ เสร็จหมดเรียบร้อยแล้วก็ เหลือเก็บงานนิดหน่อย แล้วก็ประกอบเลยครับ ตอนบ่ายก็จะประกอบใส่พวก ไอ้กลอนประตูหรือเปล่า บ่ายก็จะใส่พวกนี้ใส่มือจับ แล้วก็ใส่นี่ กระจกที่หลังครับ ใส่แก้ม
ตัวคนหัวหน้าเราเราพูดเนาะ
โอ้โหมัดซะดีเลยเนาะ <laughs> มัดซะจนแบบ
แต่มันตก ตกมาได้แก้อีก มันจะได้แก้อีก
อันนี้ช่างสิงห์ก็ทำการประกอบมือจับ
สวยงาม
งามเลยเนาะ ได้บอกว่าแกจะใส่สีน้ำเงินแต่เปลี่ยนใจพ่นสีน้ำเงินไปแล้วแหละผมดูลักษณะไปแล้วนี่
แม่นนี่ก็ถูกนี่
พ่นสีน้ำเงินไปแล้วแต่ เปลี่ยนใจเอามาใส่สีดำ
มันหมดเด้มันไม่พอ
สีน้ำเงินหมดใช่ไหมก็เลยไม่ไปซื้อก็เลยเอาสีดำไปเลย
สีดำ ราคามันถูกกว่ากัน
นั่นแหละ นี่อันนี้ก็ประกอบครับประกอบแล้วก็เอาไปติดตั้งเรามาคอยดูเรื่อยๆว่าวันนี้ช่างสิงห์จะทำอะไรมั่ง แต่ก็พ่นสีข้างหน้า นิดหน่อย แล้วก็ประกอบเอาไม้ขันให้มันแน่นบ่
ฮะ ไม่ใช่ไม่ไปขังเลย
ฮะ มันแบบไหน <laughs> เราดีใจแล้ว ไอ้น็อตมันใส่กับตัวข้างในมันบอแมนใส่ตัวนี้
ไงนะ
<laughs>
แล้วต้องใช่
เดี๋ยวเรามาดูครับใส่มือจับไปแล้วกับสีใหม่มันจะเป็นยังไงบ้าง นั่นละสั้นละกรึบ
แล้วทำอะไรก่อน
ฮะ
อืม
หมดยัง เนี่ย หมดแล้วล้างกา ล้างกาไหม
แล้วเกิมยังไม่หมด
ฮะ
แล้วเกิมเดี๋ยวหน่อย
ไม่ก็เอาไว้เคลือบตัวนี้วะ
แล้วเกิมเลย
เนี่ยข้างหน้าเนี่ย เอาทำไมมันไม่เข้าอ่ะ เข้ายากกว่านั่นบอก <laughs>
รถสีทะเลาะเนาะเขาก็เลยค่อยๆ
อ๋อ เอ๊
เอามาเทเครื่องไปหมดเลยห่วยเป็นเนี่ย
มันดันออก
ฮะ
มันดันออกมันจะระเบิด
มันจะเป็นท่าน
แต่มันไม่ออกหรอกเดี๋ยวก็หายแล้ว กินยาไปเดี๋ยวมันก็หายแล้ว มันดันออกไงมันไม่มีที่ออกไง
มันเป็นน้ำเหรอหรือว่ามันเป็น
ใช่มันเป็นน้ำ
โอเค
เป็นน้ำที่มันคายออกมาจากกระดูกอ่ะ
แล้วมันถ้ามันออกเป็นแผลไม่หายเลย
เป็นแผลเราก็ต้องหายากินยาทายา
ไม่หาย
นั่นแหละ อันนี้ก็ต้องคอยสาวุธมาซื้อกงซื้อกิฟเนาะ ล้าง
เรื่องนั้นเอาแล้วก็มาเครื่องมันหมด
อันนี้เราก็ เริ่มติดไปแล้วชิ้นหนึ่ง โอ้ต้องคอยดินด่วนมาครับ คอยดินด่วนมาเพื่อซื้อกาว 3M กาวเอามาแปะตัวนี้แล้วก็กิฟ
แต่ว่าเช็ดแป๊บเดียวก็ลองอย่างใช่ไหม
นะ
ดักหมดไม่หมดดัก
แจ๋วแจ๋วสวยงาม
ดำลึกอ่ะ
ลืมทำไม ลืมเปิดลมบ่ ไม่ตกหรอกไม่ตกหรอก
เดินมาเฉย
<laughs> อันไหนมีกิ๊บครบแล้วเราก็เอามาใส่ก่อนได้เลยเนาะ
ครับแมน
เนี่ยไอ้อย่างไอ้ตัวบนนี้ก็เอามาใส่ได้เลยเนี่ย
อันไหนที่เราประกอบได้เราก็ประกอบเลย
นั่นแหละ เอานั้นไปหมุนอะไรอ่ะ
เอารางกระจกออกก่อนมันต้องใส่มันขวาง
ฮะ
มันขวาง
ขวาง เอาตอนแล้วตอนถอดอ่ะ
เราก็ถอดรางกระจกเหมือนกัน
อ๋อ ติดรางกระจกนิดหน่อย อ๋อติดนิดหน่อยติดฝั่งนี้ฝั่งเดียวนิดหน่อย
ครับแม่ มันติดรางกระจก
อ่ะประกอบแล้วครับ เริ่มหมุนอัดเข้าไปแล้ว ก็แค่ตึงมือครับไม่แน่นเท่าไหร่ แน่นเกินไปเดี๋ยวมันจะแตกหักอีกยากได้วิ่งซื้อใหม่
ว่าน พ่นจนคอไอเสียไอ้ ปั๊มลมรุดเลย
<laughs> ขัดไอ้หมุนตึงแล้ว
ครับ แต่มันแตกเลยข้างใน มันแตกต้องให้คือข้างใน แล้วมันขาย
เดี๋ยวเราคอยติดตามว่าตอนประกอบเสร็จเนาะว่ามันจะออกมาในลักษณะไหน ตอนนี้ก็ค่อยๆเก็บทีละชิ้นทีละชิ้นไปครับ ช่างสิงห์สบายใจเลย แต่เสียอย่างเดียวเนาะ เร็วเกิน <laughs> ช่างสิงห์ก็ว่าเร็วเกิน <laughs> โอ้ย
กำลังได้12,000เอง
ไหมมันก็ตามระยะเวลาของมันแหละการทำมันก็อยู่ในประมาณนี้แหละเนาะ ทำมาแล้วเราทำงานไม่ได้หยุดด้วย ทำ มันต้องใส่จาระบี มันเตะไม่ถึง เตะไม่ถึง มันดันไม่ถึงหรือเปล่า มันดันไม่ถึง มันต้องตั้งตัวล็อกอีก เดี๋ยวเราคอยติดตามคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม